ออฟฟิศนะคะ YAMIFITT นี่เองนะคะ ก็เป็นธุรกิจใหม่ล่าสุดของแยมนะคะ ที่แยมเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆนะคะ น่าจะอยากดูคลิปนี้แน่นอนนะคะ ก็ต้องขอบคุณช่วงโควิดเนาะมันทำให้แยมเนี่ยได้มีไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็หลังจากที่ออกลาออกจากเป็นแอร์โฮสเตสก็คือไม่เคยทำอะไรเลยมาแบบประมาณ สอง ปีได้นะคะ ก็ finally นะคะ สุดท้ายก็ได้มาเป็น YAMIFITT แบบที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ shapewear นะคะ ชุดว่ายน้ำชุดออกกำลังกายนะคะ ใครที่กักตัวอยู่บ้านในช่วงนี้รู้สึกว่าอยากจะ แอล เอส หุ่นดีนะคะ แล้วก็อยากฟิตนะคะ อย่าลืม YAMIFITT นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าในออฟฟิศแยมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็เป็นออฟฟิศของแยมนะคะออฟฟิศของแยมนะคะ จริงๆแล้วก็อยู่ที่ดูไบนะคะ United Arab Emirates นะคะ เพราะบ้านของแยมเนี่ยอยู่ที่ดูไบนั่นเองนะคะ ก็ออฟฟิศนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะที่แยมเนี่ยทำงานเองคนเดียวนะ แต่จริงๆแล้วเราตอนนี้เรามีทีมประมาณ สี่ คนแล้วนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นหลายๆฝ่ายอย่างเช่น Marketing นะคะ ผู้ตัดต่อนะคะ แล้วก็เอ่อคนจัดส่งนะคะ ก็มีหลาย ๆ ฝ่ายด้วยกันเนาะ ก็เพิ่งเริ่มนะคะ ทีมเราก็ยังไม่ไม่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรายนะคะ เป็น YAMIFITT นะคะ ภูมิใจนำเสนอว่า อันนี้นะคะใครสนใจนะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะที่ เอ บี ซี Mix นะคะ .th นะคะ เป็นธุรกิจของเพื่อนแยมเหมือนกันเนาะ ก็ไฟเขาน่ารักมาก ๆ เลยแบบว่าสามารถถอดออกประกอบกันได้แบบนี้เป็นแบบ magnet เจ๋งมากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นโมเดลนะคะ เป็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นชุดออกกำลังกายจาก YAMIFITT นะคะกำลังจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะ ภายในเดือนมกรานี้แหละ ก็จะเป็นชุดออกกำลังกายที่แบบเออแยมแบบคิดกับทุกขั้นตอนเลยว่าแบบจะออกแบบยังไงตั้งแต่การออกแบบก็คือคิดแบบเองทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเข็มขัดนะคะ เข็มขัด แอล เอส เนาะ YAMIFITT Waist Trimmer นะคะ ที่แบบฮอตฮิตมากๆ คือคนสั่งถล่มทลายมากนะคะล็อตแรก ห้า วันนะคะ หมดเกลี้ยงนะคะ ตอนนี้มีล็อตสองนะ ก็กำลังหมดสต็อกอีกครั้งนะคะ เพิ่งเปิด pre-order ไปแค่ สอง วันก็คือใกล้หมดอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเข็มขัดที่แบบว่าแยมเนี่ยบ้าใส่มาตั้งแต่ตอนแบบเด็กๆอ่ะอยู่มัธยมก็จะบ้ารัดเอวมากให้เอวคอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมาเป็นไอเดียว่าเออทำไมเราไม่ทำอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่เราแบบอินอยู่ชอบมาขาย เพราะว่าเวลาใส่ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้เอวเราอ่ะเป็น S เอวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยลดหน้าท้องด้วย แล้วแยมเนี่ย ช่วงกักตัวที่ผ่านมาคือแบบบ้าออกกำลังกายมาก แต่ก็กินเยอะก็เลยยังไม่ได้ผอมอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เลยใส่ไอ้พวกเนี้ยออกกำลังกายทุกคน แล้วเหงื่อมันขับมาออกดีมากก็เลยทำให้กลายเป็น business อันนี้นะคะ ดูสิตอนนี้ก็มีคนสั่งซื้อของใน Shopee อีกแล้ว คือแบบทั้งวันจริงๆ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่อง iMac นะคะที่แยมซื้อเอาไว้น่าจะประมาณปีกว่าๆได้แหละ ตัวนี้สเปคแรงมากประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะก็ก็จะใช้ส่วนใหญ่ในเรื่องของแบบตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เช็คภาพอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือมันใหญ่จอมันเต็มนี้ก็เลยชอบมันแล้วก็สเปคเขาแรงเครื่องมันแรงนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบเพื่อนคู่ใจนะคะเป็น MacBook Pro นะคะ จริงๆแล้วแยมมีอีกเครื่องนึงนะเป็นเอ่อ MacBook Air นะตัวนั้นก็ <laughs> ไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานที่แบบหนักๆอย่างเช่นตัดต่อวิดีโอแล้วเท่าไหร่ก็จะใช้ตัวนี้แทนตัวนี้ก็ซื้อมามาประมาณแสนกว่าบาทนะคะซื้อมานานมากๆแล้วเหมือนกันก็ใช้ได้คุ้มมากๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่และนี่นะคะก็จะเป็นโต๊ะทำงานของแยมนะคะซึ่งโต๊ะตัวนี้นะคะแยมรักมากๆเลยเป็นโต๊ะของพี่วิลลี่ที่แยมแบบแย่งมาใช้นะคะเป็นโต๊ะจากไอเกียก็จะเป็นสไตล์แบบไม้ๆอารมณ์แบบ คือเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแยมนั่งทำงานตรงนี้แยมก็จะรู้สึกว่าแบบเราคิดอะไรออกเยอะมากมีไอเดียนู่นนั่นนี่ตลอดเวลานะคะส่วนใหญ่เวลาที่แยมแบบผลิตของออกมาเนี่ยแยมก็จะได้ไอเดียต่างๆนะคะจากเว็บไซต์ Pinterest นั่นเองนะคะก็จะทำให้แบบไอเดียพุ่งกระฉูดนะคะอย่างพวก packaging นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆแยมก็จะแบบได้ไอเดียจากพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็ นะคะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆนะคะได้ดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นตู้ที่แบบมีฟังก์ชันเก็บของนะคะซึ่งอันนี้ก็จิปาถะมากมายนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเยอะหน่อยชั้นแรกนะคะก็จะเป็นพวกแบบ ของจุกจิกนู่นนั่นนี่นะคะยิบย่อยของแยมนะคะ แล้วชั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกถุง packaging นะคะอันนี้ก็ ใส่ใจทุกขั้นตอนจริงๆนะจะโชว์ให้เพื่อนๆดูอันนี้เป็นถุง packaging YAMIFITT นะคะแล้วก็นี้ก็คิดเองทั้งหมดนะคะแยมเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดเลยก็ใช้คอมพวกนี้แหละในการออกแบบนะคะก็จะเป็นถุงที่แบบเราใส่ส่งของให้ให้ลูกค้าทุกคนนั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงนะคะที่ใส่พวก product ต่างๆนะคะทั้งชุดออกกำลังกายชุดว่ายน้ำหรือว่าเข็มขัด YAMIFITT ก็ตามนะคะตอนนี้ก็ยังมีลายเด้งเข้ามานะคะแล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นแท็กนะคะแท็กก็ภูมิใจนำเสนอมากคือแบบจะทำทั้งทีเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องไปให้สุดนะคะทุกคนจะได้แบบสมกับความตั้งใจของเรานะคะอยากอยากแยมก็อยากจะทำอะไรที่แบบว่าเวลาใส่เองก็ภูมิใจแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยปกติแยมจะแบบเป็นคนที่ มีรายละเอียดเล็กๆอะไรเงี้ยจะเก็บหมดของแบบถ้าไม่ใช่ของดีก็จะไม่ค่อยใส่แต่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบของแพงเช่นกันนะคะก็เลยทำให้แบบเอ่อออกมาเป็น YAMIFITT แบบนี้ที่แบบว่าเน้นของดีแล้วก็จับต้องได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแท็กนะคะซึ่งสวยงามมากๆเลยนะก็จะเป็นโลโก้ของแยมนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็น <laughs> นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นพวกเอ่อ ผ้าต่างๆนะคะ ซึ่งสินค้าทุกตัวของ YAMIFITT นะคะ เราจะ เริ่มตั้งแต่การออกแบบเองนะคะ แล้วก็การเลือกผ้าตั้งแต่แรกเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ซื้อของมาแบบเป็นโหลๆแล้วก็เอามาขายปั๊มตาขายอะไรอย่างไม่ใช่นะคะ คือแยมเนี่ย จะมีพวก อย่างนี้เยอะมากนะคะ เป็นพวกแบบผ้านะคะ สีผ้าก็คือจะเลือกเองทุกขั้นตอนจริงๆ มันก็จะทำให้สินค้าของเราอ่ะมีจุดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำกับใครนะคะ แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างเงี้ย สีไหนที่แยมชอบแยมรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะแบบชอบใส่สาวไทยแบบเหมาะกับสีผิวของสาวไทยแยมก็จะเลือกมานะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เนื้อผ้าที่เราเลือกเนี่ยก็จะต้องเป็นเนื้อผ้าที่แบบเกรด เอ นะคะ ต้องจับแล้วนิ่มไม่ระคายเคืองนะคะ ดังนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ แยมแบบคิดเองทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ อันนี้นะคะก็ขาดไม่ได้เลยปรินเตอร์นั่นเอง เวลาทำงานเนี่ยปรินเตอร์บอกว่าสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเราจะต้องแบบมีรายรับรายจ่ายเอกสารอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปริ้นเก็บเอาไว้ทุกเม็ดเลยจริงๆ เพราะว่าเราจะต้องเสียภาษีอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกระดาษ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ กล้องนะคะ จริงๆเราก็มีกล้องแบบหลายตัวมากๆ ซึ่งก็ใช้ทุกตัวแหละ เพราะเราก็ยังเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ก็จะต้องมีกล้องเก็บไว้ จริงๆก็อันนี้เป็นแค่แบบของเล็กๆส่วนเดียวนะคะ ยังมีกล้องอีกเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้เลยภูมิใจนำเสนอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่เราให้พี่วิลลี่ทำนะคะ นี่ก็ไปซื้อไม้มาจากไอเกีย ก็ส่วนใหญ่บ้านที่นี่จะแต่งตกแต่งเองทั้งหมดไม่ได้มี interior อะไรเลยนะคะ ก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายลงมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบมุมที่แยมชอบมาก เพราะว่าแยมชอบสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย เวลามีเรารู้สึกว่าแบบมันทำให้บ้านของเราอ่ะโปร่งโล่งแล้วก็สบายตานั่นเองนะคะ เวลาทำงานเนี่ย หัวก็จะแบบรันแบบ ติ้วติ้วติ้วคิดออกทุกสิ่งทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูมุมต่อไปกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็เป็นมุมต่อไปนะคะ นี่น้องเกรซี่มาร่วมแจมด้วยนะคะ เป็นมุมต่อไปนะคะ ซึ่งมุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือของแยมนะคะ บ้านนี้คือแบบกว้างมาก เราก็จะต้องแบบทำพื้นที่หลาย ๆ มุมให้มันแบบสามารถใช้พื้นที่ได้หลาย ๆ แบบจะได้คุ้มนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งดูหนังสือของแยม อันนี้ก็จะเป็น corner ที่แบบรวมหนังสือต่างๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอกสารที่แบบแยมต้องเอามานั่งไล่ดูทุกวันเป็นประจำนะคะ พวกค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ แต่ละวันทำบัญชีแยมก็ยังทำเองอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็อนาคตก็กะว่าจะรับสมัครพนักงานบัญชีด้วยนะคะ เพราะว่าเริ่มแบบหัวตามไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผ้าอีกเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่เป็นผ้าชุดว่ายน้ำนะคะ ซึ่งคุณภาพดีมากๆสำหรับคอลเลกชันแรกของชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะออกมาประมาณช่วงเมษาปีนี้เนาะหลังโควิดก็คิดว่าน่าจะได้ใส่กันแล้วนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นผ้าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งดูสิสีน่ารักมากเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็มุมนี้นะคะเป็นหนังสือเนี่ยที่แยมบอกก็เป็นหนังสือแบบท่องเที่ยว เพราะว่าเรา plan ไว้ว่าเดี๋ยวช่วงประมาณเมษาหลังโควิดนะคะ ก็จะเริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันละ เพราะว่าที่ดูไบเขาไม่ได้ปิดประเทศแล้วไง ไม่เหมือนเมืองไทยเนาะก็เพื่อนๆทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ สู้ๆนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือเกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับของทำงานของแยม อย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือแต่งหน้าค่ะทุกคน แยมก็ยังมีแบบมุมที่แบบเออเรียนแต่งหน้าอยู่นะ ไม่ใช่แบบไม่ไม่เรียนเลยนะคะ นี่เห็นไหมเขาก็จะสอนแบบเทคนิคการแต่งหน้าสไตล์ต่างๆอะไรของสาวฝรั่งอะไรเงี้ยแยมก็ชอบแบบอ่านหนังสือด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ นี่เลยค่ะ สีต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราออกแบบเสื้อผ้าใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบ mood and tone อะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็น ref reference ว่าแบบหนึ่ง collection ที่เราออกมาเนี่ยสีไหนมันจะ match กับสีไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะดูแบบรายละเอียด detail เยอะเนาะ อันนี้ก็ใช้แทบทุกวันนะคะในการคิดงาน แล้วก็อันนี้เนี่ย นำเสนอมากๆเลย เพราะว่าช่วงแรกๆที่แยมแบบมาทำ business เกี่ยวกับเสื้อผ้าเนี่ยคือไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็ไปซื้อเล่มนี้มา แปดพัน บาทนะคะ แปดพัน บาท เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับเรื่องผ้าทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าผ้าแต่ละชนิดเนี่ยเวลาเราจับความรู้สึกเราจะเป็นยังไง แล้วก็เนื้อผ้ามันเป็นยังไง ซึ่ง มันเป็นหนังสือที่ดีมากๆ ถึงจะราคาแพงแต่ยังรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบสามารถเรียนรู้ได้เยอะมากๆจริงๆ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆคนที่แบบคิดว่าอยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็ เล่มนี้มีประโยชน์มากจริงๆนะแยมก็ได้เรียนรู้ผ้าหลายๆอย่างเลยจากในนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหนังสืออันนี้ หนังสืออันนี้คือแนะนำมาก เป็น Fashion Business Manual นะคะ ซึ่งจะสอนเกี่ยวกับการทำธุรกิจแฟชั่นทั้งหมดเลย การออกแบบเสื้อผ้า คือทุกอย่างตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงจบเลยว่า กว่าที่เราจะเริ่มมาสร้างแบรนด์ตัวเองเราต้องเริ่มจากอะไรก่อน ทำยังไง ต้องมีพนักงานฝ่ายไหนบ้าง ต้องทำบาร์โค้ด ต้องเจาะตลาดยังไง ดูตลาดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างแล้วก็ดูแลรายรับรายจ่ายยังไง คือเล่มเดียวคือจบจริงๆ เล่มนี้คือแนะนำมากจริงๆนะคะ The Fashion Business Manual นะคะ ต้องไปซื้อเลยนะคะ คือถ้าไม่มีเล่มนี้คือคงจะไม่มี YAMIFITT ในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ ตอนนี้กิฟก็ทำงานร่วมกับแยมค่ะ เป็นคนดูแลฝ่ายชิปปิ้งนะคะ จริงๆกิฟรู้จักกับแยมมาตั้งแต่สมัยอยู่มศิลปากร แต่ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาทำงานร่วมกันนะคะ ความรู้สึกที่ได้ทำงานกับแยมก็คือ รู้สึกว่าแยมเป็นคนที่ขยันมากๆ ตั้งใจมากๆ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดมากๆ คือเราเห็นตั้งแต่เขาเลือกเข็มขัด เขาก็จะเลือกผ้าที่ดีที่สุด เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้เป็นประโยชน์กับ ลูกค้ามากที่สุด คือแยมเลือกแม้แต่ กล่องพัสดุ ถุงไปรษณีย์ ถุงใส่ใส่เข็มขัด แยมก็จะสั่งผลิตใหม่หมดเลย เพื่อที่แบบให้มันออกมาดูดี น่ารัก ลูกค้าเห็นประทับใจ ซึ่งอันเนี้ยกิฟรู้สึกประทับใจในตัวแยมมาก เพราะว่าเราเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความจริงใจกับแยมที่มีต่อแฟนคลับหรือลูกค้า ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ YAMIFITT ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเต๋านะคะ ร่วมงานกับแยมในส่วนของการทำตัดต่อแล้วก็กราฟิก ถ้าถามว่าร่วมงานกับแยมรู้สึกยังไง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าแยมเนี่ยเป็นคนที่ขยัน ฉลาด แล้วก็เก่ง ใส่ใจในทุกรายละเอียด ในการทำงานกับแยมเนี่ยทำให้เราได้รู้และได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆมากมายเลยค่ะ ในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปที่ตัดให้แยมเนี่ยค่ะ แยมจะลงลึกและใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆ รวมถึง Product YAMIFITT แยมใส่ใจและลงลึกในรายละเอียดทุกๆ จุดจริงๆนะคะ ตั้งแต่เลือกเนื้อผ้า pattern การตัดเย็บ หรือแม้กระทั่ง packaging ซึ่งทั้งแยมและทีมงานทุกคนจะไม่หยุดพัฒนาเพียงแค่เท่านี้นะคะ เราจะทำให้ดีขึ้นขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะ
ครับสวัสดีครับบอยนะครับผมเป็นโปรดิวเซอร์นะครับที่คอยดูพวกกราฟิกพวกวิดีโอนะครับให้กับทางคุณแยมคุณแยมเป็นคนละเอียดมากนะครับคือการทำงานของเราเนี่ยเป็นการทำงานแบบ work from home เนาะคุณแยมก็จะสั่งงานมาจากทางดูไบนะครับจะ brief งานมาว่าต้องการงานแบบนี้ต้องการกราฟิกแบบนี้ต้องการวิดีโอแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอของสินค้าก็ดีหรือว่าวิดีโอท่องเที่ยวของคุณแยมก็ดีนะครับหลายๆคลิปเนี่ยคุณแยมตัดเองทำเองแต่ว่าบางครั้งทำไม่ทันความต้องการของแฟนคลับเนาะก็จะส่งมาทางเรานะครับเราเองก็มีหน้าที่เป็นการควบคุมนะครับทีมงานที่มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับให้ทำงานได้อย่างมีคุณภาพการทำงานกับคุณแยมรู้สึกยังไงรู้สึกดีครับรู้สึกดีกับคนที่มีความละเอียดนะครับมีความเก่งแล้วก็มีความใส่ใจนะครับก็เชื่อว่านะครับการทำงานของคุณแยมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอหรือทำสินค้าเนี่ยมันก็จะคงพัฒนาต่อไปแล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับ
และนี่นะคะก็คือการเปิดออฟฟิศ YAMIFITT นะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆก็จะน่าจะได้เห็นแบบมุมอีกมุมหนึ่งที่แบบแยมยังไม่เคยแบบให้ใครๆรู้นะคะ เป็นเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆนะยังก็เป็นคนที่แบบใส่ใจในการทำงานทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ก็ใครที่กักตัวอยู่ช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะ แอล เอส นะคะ อยากจะเอวเล็กไม่มีหน้าท้องนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆ ช่วย burn อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ YAMIFITT นะคะ Waist Trimmer นะที่กำลังแบบฮอตฮิตในต่างประเทศมากๆเลย เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ Line Official นะคะ yamifit เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตามด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ ใน Shopee ก็มีแล้วเนาะสามารถไปสั่งซื้อออนไลน์กันได้เลยนะคะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะคะแล้วก็สามารถจ่ายปลายทางได้ด้วยนะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะที่ติดตามแยมจนจบนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แยมด้วยนะคะแล้วเราจะได้เจอกันทุก week เลยนะวันนี้แยมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ week หน้าค่ะบ๊ายบาย
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems.